ห้า อันดับสัตว์นักกระโดด สัตว์ตัวไหนบ้างที่กระโดดเก่งจนติดอันดับสัตว์นักกระโดดมาดูกันเลย รวบรวมข้อมูลจาก Google ถ้าข้อมูลผิดพลาดมากน้อยประการใด ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะจ๊ะ อันดับ ห้า หนูจิงโจ้ หนูจิงโจ้เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลทราย มันมีขาหลังที่ทรงพลัง เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้ง และหาน้ำหาอาหารได้ยาก มันจึงต้องวิวัฒนาการตัวเองเพื่อความอยู่รอด และผลลัพธ์ของการวิวัฒนาการนี้ ก็ทำให้มันสามารถกระโดดได้ไกลกว่าความยาวของตัวมันเองถึง สี่สิบห้า เท่า ลองคิดดูว่าหากเป็นมนุษย์ที่มีความสามารถแบบเดียวกัน ก็เท่ากับว่าสามารถกระโดดข้ามสนามฟุตบอลได้สบายๆ อันดับ สี่ คลิปสปริงเกอร์ คลิปสปริงเกอร์ เป็นสัตว์ประเภทกวางที่มีความปราดเปรียวว่องไวมาก สามารถกระโดดไปตามโขดหินได้อย่างคล่องแคล่ว เนื่องจากกีบเท้าที่มีลักษณะพิเศษทำให้เกาะติดบนพื้นหินได้อย่างมั่นคง มันเป็นสัตว์ที่มีความสามารถกระโดดได้สูงเป็นพิเศษ มันกระโดดได้สูงกว่าความสูงของตัวมันเอง สิบห้า เท่า หรือประมาณ เจ็ด เมตร ซึ่งหากว่ามนุษย์มีความสามารถเทียบเท่ากับคลิปสปริงเกอร์แล้วแล้วก็ คนเราจะสามารถกระโดดได้สูงถึง สองพันสองร้อย เมตรเลยทีเดียว อันดับ สาม แมงมุมกระโดด แมงมุมกระโดดสามารถกระโดดได้ไกลกว่าความยาวของตัวมันเองถึง หนึ่งร้อย เท่า ถ้ามนุษย์เป็นแมงมุมตัวนี้ก็เท่ากับว่าสามารถกระโดดได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร นอกจากความสามารถในการกระโดดไกลแล้ว แมงมุมชนิดนี้ยังสามารถกระโดดได้ด้วยความเร็วถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถ้าหากมีขนาดเทียบเท่ากับเสือชีต้า ก็เท่ากับว่าความเร็วจากการกระโดดนั้นจะสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว อันดับ สอง กบต้นไม้ กบต้นไม้มีขนาดเล็กกว่ากบเขียดทั่วไป มีขาและนิ้วยาว และมักจะอาศัยอยู่บนต้นไม้ กบต้นไม้บางสายพันธุ์สามารถกระโดดได้ไกลกว่าความยาวของตัวมันเองถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เท่า ถ้าเป็นมนุษย์ก็เหมือนกับว่ากระโดดได้ไกลถึง สองร้อยเก้าสิบหก เมตร อันดับหนึ่ง หมัด หมัดสามารถกระโดดได้ไกลกว่าความยาวของตัวมันเองถึง สองร้อยยี่สิบ เท่า ไกลขนาดไหนนะหรือ ก็แค่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เมตร และหมัดยังสามารถกระโดดได้สูงกว่าความสูงของมันถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า ถ้าเทียบกับมนุษย์ก็เหมือนเราสามารถกระโดดได้สูงเท่ากับตึก ยี่สิบสอง ชั้น นอกจากนี้หมัดยังสามารถทนแรงกดดันได้สูงมาก เสียจนการเกาแรงๆของมนุษย์และสัตว์อื่นๆ ไม่สามารถฆ่ามันได้เลย จบไปแล้วนะคะสำหรับเกร็ดความรู้ของ Indysong Kids หากเพื่อนๆอยากจะรู้เกี่ยวกับสัตว์ตัวไหนเพิ่มเติมแล้วแล้วก็ ก็ส่งคอมเมนต์มาคุยกันได้นะจ๊ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ